อะไรอะไรมาดูมาดูมาดู มาดูยินดีต้อนรับมาดู มีแต่กินวะสัน ทุกวันต้องนี่วิไปเอามาจากสวนเลยนะนี่นะแน่ อันนี้หนึ่งกิโล วันนี้จะนึ่งไก่ การที่นึ่งไก่เรามีข่าตะไคร้ใบตะมะกรูดนึ่งใส่หม้อนี่แหละจะนึ่งใส่หม้อ จะนึ่งไก่เพราะว่าจะกินกับแจ่วบองขิง น้ำพริกขิงหรือน้ำพริกหวานก็มี จะนึ่งไก่จะนึ่งไก่นะคะ หมักแล้วนะคะ จะนึ่งใส่ผัก ล้วนๆมันหวานนะคะ ผักเอาลงทีหลัง จะนึ่งไก่ใส่หน่อไม้ฝรั่ง ฝรั่ง ตัดมาหนึ่งกิโลนี่ไปซื้อมาหนึ่งกิโล สวยไหม สวยเนาะ สวยสวย จะเอาไก่ลงไปนึ่ง แต่ จะทานไม่หมดจะแบ่งไว้ย่างย่าง จะนึ่ง ใส่ผักสองชิ้นแล้วก็จะ แบ่งให้ แบ่งเอาแบ่งกันคนละสามชิ้น ใครจะเอากี่ชิ้นก็เอา Vivi จะเอา ชิ้นหนึ่งชิ้น เอาให้พ่อใหญ่ ฝรั่งกินฝรั่งฝรั่งเขาไม่นึ่ง แกชอบย่างวีเดี๋ยว จะเอาเข้าเตาอบให้แกแต่ Vivi จะนึ่งกับแจวแจ่วบองแจ่วบองแซ่บแซ่บเลย แจ่วอันดานๆไหมแจ่วหัวโปก <laughs> เนาะเอามาสดๆเลยค่ะเนาะดูสิ หน่อใหญ่ๆหวานๆเดี๋ยววิก็จะใช้นี้ขูดออกขูด เปลือกมันออกแล้วก็จะนึ่งมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บไรนี่ขูดขูดไอเอา ตรงข้างล่างมันออกขูดเอา เปลือกมันออกแล้วก็เราจะนำส่วน ที่ อ่อนๆไปลวก ไปผัดใส่น้ำมันหอยหอยหอย น้ำมันหอยนี้พระเอก ทั้งเนื้อสัตว์ทั้งผักวิจะซื้อมาไว้เยอะเลยค่ะน้ำมันหอย ซื้อมาจากร้านไทย ผัดน้ำมันบางคนไม่ชอบลวกวิชอบลวกมันถึงไม่มัน คลีนมันถึงคลีนลวก เหยาะเกลือลงไปนิดนึงลวกกับ เพราะว่าทานปลามาเยอะแล้ววันนี้จะนึ่งไก่จิ้มแจ่วลวกผัก แปรแล้ว นะคะมาเลย ลวกผักหวาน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 เหยาะเกลือลงไปนิดนึง พอน้ำเดือดวางลงไป อย่า การลวกหน่อไม้ฝรั่งอย่าให้เละนะคะ ก็เหมือนเราจะผัด แล้ว Vivi จะแยกผัดผัดใส่น้ำมันหอย แกกินอยู่น้ำมันหอย นะคะ แยกทำวันนี้ เมนูสอง แยกผัดน้ำมันหอยกับ ลวก Vivi ชอบลวกกินกับแจ่วลวกกินกับแจ่ว แจ่วบองขิง เดี๋ยว เอา ใบ ลงไปในหม้อแล้วก็จะนึ่ง นึ่งใส่หม้อนะคะนึ่งส่วนตัวจักสองชิ้นก็กินไม่หมดเนาะ มา แซ่บแซ่บนึ่งไก่ใส่หน่อไม้ฝรั่งมาเลยจ้ะ กับแจ่วบองพระเอกของ Vivi ก็คือแจ่ว หนูแจ่วหัวโปกแม่ โอ้ยเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวมานะพอพูดเรื่องไก่นึกถึงข้าวเหนียวแล้ว ข้าวเหนียวมาจำแจ่วเปะเปะดู ชอบไหมชอบไหม ใครจะมาช่วยกินมาเลยค่ะ